สวัสดีสาวกเกมโยกังทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม เกมโยกังนะครับผมแจกคลุมนะฮะ Summer Hawaii นะครับผม สถานะของคลุมก็จะเป็นโจมตี 50 ป้องกัน 100 นะครับผม ซึ่งจะเป็น serial code นะครับผม ก็เป็น Summer 2024 คอร์ส M กับคอร์ส F นะครับผมก็เป็นชายกับหญิงนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็1 ID สามารถรับได้ 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับผม Copy นะครับผม นะครับ Copy นะครับ Ctrl C นะครับผมแล้วก็กด Shift Insert เพื่อวางนะฮะโค้ดเดี๋ยวผมแปะไว้นะครับผม โค้ดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ นะครับผม Shift Insert นะครับผมเนี่ย Cos M Summer YG 2024 Cos M นะครับผมกดปรับ นะครับผมเราจะได้คุมเนี่ยสถานะเป็นโจมตี 50 ป้องกัน 100 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพศชายเนาะ สำหรับเพศหญิงนะครับผมก็จะเป็น Summer YG Cos F นะครับผม เนี่ย ก็จะได้คลุมมานะครับผมนี่ ครับสถานะ เหมือนกันนะครับผมโจมตี 50 ป้องกัน 100 นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่เล่นเกมโยกังก็เข้าไปรับกันได้นะครับผมมี สามารถใช้ได้สูงสุด 60,000 ID นะครับผม 60,000 ID เพราะว่าใช้ได้ ID ละครั้งนะครับ รวมแล้ว 120,000นะครับผม รีบๆนะครับผมช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะครับผม ไอเทมจะลบวันที่ 6 มิถุนายนนะครับผม ไอเทมเนี่ย ไอเทมชิ้นนี้ไม่ได้เป็นถาวรนะ ผม เพราะว่าเขาแจ้งมาแล้วไอเทมจะลบตามประกาศปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์หน้าเว็บนะครับผม หน้าเว็บแจ้งไว้วันที่ 6 มิถุนายน 2567 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนนะที่เล่นเกมโยกังใหม่เนี่ยอึดถึกทนนะครับผมโจมตีแรงนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ